ปลาเขา ใส่จูไว้สองหลังครับ ดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องพรานปอมวิถีไทบ้านหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับ ใส่จูไว้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นมาสูบน้ำ เพิ่นสิเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง จูเลยข้างโคกเลย คือสิบ่ได้กินแล้วครับพี่น้อง น้ำแห้งครับ จูข้างโคก มีแนวติดเลยครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นมาสูบน้ำ เพิ่นสิ เกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวมันเหลือง บ่มีแต้ม เบิ่งอีกหม้องหนึ่งครับดักไว้อีกสองอัน นะ มีตัวบ่ โอ้ยเสียดายน้ำท่วมครับพี่น้องโอ้ยน้ำแห้งครับ มีบ่เนาะ ฟ้าวครับพี่น้อง มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้อง <laughs> แต่แต้มเดียวครับ ปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง ยังมีแต้มอยู่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ถ้าเพิ่นบ่ดูดน้ำก็สิได้อยู่ดอก มั้งครับเพิ่นดูดน้ำออก จูมันเลยข้างโคกเบิด ผลงานมื้อนี้ครับได้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> แต่ยังดีนะ ยังมีแต้มอยู่ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กับพรานปอมวิถีไทบ้านหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ